สาธุพรหมาจโลกาธิปติกหัมปติกอัญชลีอันทิวรังพยาจาทะสันติทะตตาปรสคชาธิกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติติ ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนขอความนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์สมุอุเทนสุทธิจาโคเจ้าอาวาสวัดทองหลางใหญ่แล้วก็ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญในวันแม่แห่งชาติวันนี้เอามือลงสยบนะ เอามือลงตั้ง จิตตั้งใจฟังดีๆแค่นั้นแหละโยมนะบางทีการพนมมือนานไปมันก็เมื่อยนะโยมนะแต่ถ้าว่าถ้าถามว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ดูสวยงามนะโยมนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราฟังเทศน์ฟังธรรม เราใช้หูฟังแหละโยมนะใช้หูฟังใช้ตาดูนะแต่ที่ลึกไปกว่านั้นนะก็คือ ใช้จิต ใช้สมองคิดตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง ญาติโยมทั้งหลายก็ทราบกันดีว่าวันนี้ เป็นวันแม่แห่งชาติทุกๆอารามในประเทศไทยทุกวัดทุกวาใน ประเทศไทยหรือแม้แต่ต่างประเทศที่เป็นคนไทยไปอยู่มีวัดไปอยู่ก็จะจัดกิจกรรม วันแม่แห่งชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์นะพระบรมราชินีพันปีหลวงของเรานะขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาระลึกนึกถึงบุญคุณของ แม่ เป็นผู้ให้กำเนิด เรามา บางคน แม่ก็ยังอยู่ บางคนแม่ก็ได้ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้ว ก็น้อมนำเอาวันนี้นะมาระลึกนึกถึงมาทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แด่แม่ของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณในวันสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันพ่อวันแม่วันพระหรือว่าวันเข้าพรรษาออกพรรษานะหรือว่าวันบุญ ต่างๆนะมีบุญกรณีพิเศษนะบุญไปตาม วันเวลานะ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็จะมาคอยรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะ สำหรับท่านใดที่แม่ยังอยู่นะก็ดูแลแม่ของเราให้ดี เพราะว่าถ้าแม่เราตายไปแล้วนะโยมนะอาตมาก็เหมือนอย่างญาติโยมทั้งหลายคนทั้งหลายท่าน ที่เคยได้เห็นเคยได้รู้เคยได้ดูในตามโทรศัพท์นะหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลทุกวันนี้ ก็ไปกล่าวระลึกนึกถึงนะโอ้ยคิดถึงคนบนฟ้าจัง โอ้ยคิดถึงแม่จังโอ้ยคิดถึงแม่แท้ๆถ้าแม่ยังอยู่ฉันคงไม่ลำบากขนาดนี้ดอกถ้าแม่ยังอยู่นะฉันคงจะมีคนปรึกษาหารือถ้าแม่ยังอยู่ก็จะมีคนคอยดุคอยด่าคอยว่าฉัน นี่เป็นการระลึกนึกถึงถามว่าดีไหมมันก็ดีโยมนะแต่มันเป็นอยู่ในช่วงปลายเหตุซะแล้ว ฉะนั้นต้นเหตุคืออะไรโยมต้นเหตุเราต้องทำ แล้วก็บอกท่านในตอนขณะท่านยังมีชีวิตอยู่โยมนะขณะท่านยังมีชีวิตอยู่นะ แต่สำคัญหลักๆก็คือตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่โยมนะเราท่านทั้งหลายเวลาแกบอกหรือเวลาแกว่านิดหนึ่งก็เครียดโยมนะ จะเครียด ให้ จักว่าพูดอะไรสักไปนะฟังมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วก็ไอ้คำเดิมๆนี่แหละนะ ก็พูดอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละอันนี้คือความคนความแก่ความเฒ่าความชราของพ่อของแม่ แต่บางคนก็ลืมนึกไปว่าถ้าเราลองนึกย้อนรอยถอยหลังไป คำคำเดียวนะโยมนะ คำคำเดียวเราถามแม่ตั้งแต่ เป็นเด็กน้อย แม่ก็ตอบคำนั่นแหละโยมซ้ำๆซากๆไม่ได้บ่นไม่ด่าไม่ว่าลูกจักคำเลยว่าจักว่าถามอะไรแต่ไปคำเดียวนี่แหละถามอยู่นั่นแหละแม่เราไม่เคยว่าโยม แต่เมื่อแม่เราแก่ชราลงมาเราไปถามไม่ถึงสิบทีดอกนะ ลูกส่วนมากก็จะว่าถามอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละจักว่าถามอะไรสไป นี่เป็นความ คิดเป็นคำพูดของลูกส่วนใหญ่แต่ถ้าลูกคนไหนประพฤติดีปฏิบัติดีแล้วอันนี้ก็อนุโมทนาด้วยอนุโมทนาบุญในความกตัญญูนะกตเวทีนะ สำหรับผู้ที่ให้กำเนิด ก็คือแม่ของเราที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่น้อยๆโยมนะ นั่งอยู่นี่ทุกคนเป็นแม่เหมือนแต่โยมนะยกเว้นผู้ชายไม่ได้เป็นแม่เป็นพ่อนะโยมนะโยมผู้ชายนี่เป็นพ่อส่วนโยมผู้หญิงนี่เป็นแม่ ไม่มีใครหรอกโยมที่เกิดมาแล้วเป็นแม่เลยโยม นั่งอยู่นี่เป็นลูกมาก่อน เป็นลูกมาก่อนแล้วถึงได้มาเป็นแม่นะเมื่อมาเป็นแม่เนี่ยเราก็ระลึกนึกถึงนะโยมย้อนลอยถอยหลังไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบปีอะไรก็ว่าไปตามแต่อายุ ของเราโยมตามแต่อายุของเราว่าเราอยู่ทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ ฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตานะ ความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตหมายของคนดีโยมนะเป็นนิมิตหมายของคนดีความกตัญญูกตเวทีนี่คนเราถ้ามีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาหรือต่อ พ่อต่อแม่ของเราเนี่ยโยมนะทำมาหากินก็ขึ้น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟใหม่ๆอย่างเขาว่านะโยมนะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบไปที่ไหนก็มีคนแต่อุปถากอุปถัมภ์โยมนะเพราะว่าความกตัญญูกตเวทีของเราเนี่ย จะหนุนนำเรา ให้มีชีวิต ที่รุ่งเรืองให้มีชีวิตที่ดีๆขึ้นไปนะโยมเนาะพ่อแม่ของเรามาถึงวัยชราแก่ชราละโยมนะ ทุกอย่างทุกอย่างก็เริ่มเลือนหายไปในโยม ความเป็นแม่ของเราเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยของหายหมดนะโยม ทำไมพ่อแม่ทำไมถึงว่าพ่อแม่เราของหายโยม เมื่ออายุแก่ อายุมากขึ้นร่างกายก็ถึงวัยชราคือแก่ขึ้น ของหายโยม พ่อแม่นี่ของหายทำไมถึงว่าของหายโยมสังเกตไหม เวลาเราเรียกหรือเวลาเราถามแกก็จะหาเลยโยม แม้อนุนี่เราหา หาอย่างเดียวโยม คือสัญญาณ หูแกไม่ค่อยดี คือด้วยวัยชรา ด้วยอายุที่มากขึ้น ทุกอย่างก็เริ่มหายไป หูก็หายโยม ฟังอะไรก็ไม่ได้ยิน หรือได้ยินก็ได้ยินไม่ถนัด นี่หูเริ่มหาย สมองความจำ ก็เลอะเลือนก็เริ่มหายคือกันโยม จำได้เบิ่งหลงหน้าลืมหลังเบิ่งเอาอันนี้วางไว้ตรงนู้นเอาอันนู้นวางไว้ตรงนี้ก็จำไม่ได้นะ ด้วยที่ว่าอายุมากขึ้น สมองเลอะเลือนแล้วทำไมถึงว่าสมอง พ่อแม่เราเลอะเลือนขนาดนั้น ด้วยอายุด้วยสังขารที่เพิ่มขึ้น แล้วอีกประการหนึ่งก็คือไม่รู้ในสมองของแม่เราเนี่ยวันนี้เทศเรื่องวันแม่ก็เลยเน้นเรื่องแม่สักหน่อยนะ สมองของแม่เราตั้งแต่เติบใหญ่มาเลี้ยงเราจนอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีที่นั่งอยู่นี่นะโยม ไม่รู้ว่าเรื่องราวต่อเรื่องราวอะไรโยมบรรจุอยู่ในสมองนะโยมจักว่าอะไรเป็นอะไรจิปาถะอยู่ในนั้นนะโยมก็เป็นตังเงิดอยู่ในจักว่าเข้าไปอยู่ได้ยังไงนะในสมองนะไม่เรื่องแม้ว่าจะเรื่องลูกอยู่ เป็นทุกข์ไหมเป็นหนี้เป็นสินเข้าไหมอยู่สุขสบายไหมโอ้ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาลูกหลานคนหนุ่มคนนี้มันไปทำมาหากินมันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันคุ้มไหมมันมีลูกมีเต้าเออมันอยู่กันยังไงมันกินกันยังไงเริ่มคิดตั้งแต่ เราหน่อยๆจนกระทั่งเรามีครอบครัวลูกไม่เคยโตสำหรับพ่อสำหรับแม่ เว้นเสียจาก แม่ตายก่อนพ่ออ่าเว้นเสียจากแม่ตายไปพ่อตายไปหรือลูกตายไปนั่นแหละความโตเป็นผู้ใหญ่ถึงจะเกิดขึ้น กับแม่ถ้าลูกตายปุ๊บเนี่ย ความโตเป็นผู้ใหญ่ของลูกจะมาสุดตรงนั้นแม่ก็ยังระลึกนึกถึงอยู่ ลูกก็จะเริ่มโตสำหรับพ่อสำหรับแม่นั่นแหละโยมเห็นไหมเราบ้านสมองของแม่หรือว่าของพ่อเนี่ยไม่รู้ว่าจะบรรจุอะไรต่อบรรจุอะไรเข้าไปเต็มในหนุนบางทีเหมือนเขาว่าละเครื่องมันเต็มมันเออเลย มันก็จับไม่ได้มันก็ลงก็ลืมนะโยมนะอันหนุนไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ตรงนั้นเวลาพ่อเวลาแม่ถามก็อย่าไปตะคอกอย่าไปขู่ไปขันกันเลยนะความหลงความลืมนะสักวันหนึ่งมันก็ต้องมาอยู่กับเราโยมมันไม่ไปไหนดอกโยมนะสักวันหนึ่งมันก็ต้องไปเอ่อมาอยู่กับเราทำไมถึงว่าวันหนึ่งมันจะมาอยู่กับเราเพราะว่าเลือดเนื้อเชื้อไขร่างกาย ของเราที่นั่งอยู่ได้อยู่นี้นะของเราที่มีชีวิตอยู่นี่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นร่างกายของพ่อของแม่ นะโยมเป็นร่างกายของพ่อของแม่ไม่ใช่ของเราโยมไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ให้มาอย่างเดียวที่เหมือนกันไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน และมีสิ่งเดียวที่พ่อแม่ให้มานั่นคือชีวิต พ่อแม่ให้มาหนึ่งคนก็คือหนึ่งชีวิต ฉะนั้นเมื่อเรารักษาชีวิตของเราไว้ให้ดีเพื่อพ่อเพื่อแม่แล้วเราต้องนำชีวิต ของเราประพฤติ แต่ความดีรู้จักกตัญญูกตเวทีรู้จักบุญคุณพ่อรู้จักบุญคุณแม่ส่วนร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้านิโยม ประกอบกันเข้าเกิดมาเป็นมนุษย์รวมมารวมกันมาเป็นร่างกาย สักวันหนึ่งก็แตกสลายไปตามธรรมชาติ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะอย่างโยมก็เห็นนะคนเราเกิดมามีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดาพอตายปุ๊บเอาไปให้ใครก็ไม่มีใครเอาโยมนะตายปุ๊บเอาไปให้ใครก็ไม่มีใครเอาขายก็ไม่ได้แกงก็ไม่ได้ เอาไปทำปรงปราทำอะไรก็ไม่ได้คนเนี่ยพระพุทธเจ้าว่า เมื่อสิ้นลมหายใจหรือว่าตายไปแล้วก็เปรียบประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนโยมทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะเขาผิดไปใส่ไปคว้าเขาหลากเขาปลาเขาหลกเขาโยนลงน้ำแม้กระทั่งเอาไฟเผาก็ยังไม่รู้จักร้อนจักหนาวจักเจ็บเลยโยมนะเพราะว่าร่างกายมันเป็นของธรรมชาติ แต่สิ่งที่แม่ให้มาก็คือดวงจิต ดวงวิญญาณของเราที่จะต้องไปสู่สัมปรายภพแล้วแต่เวรแต่กรรมโยมเห็นไหมแล้วแต่เวรแต่กรรม เราท่านทั้งหลายส่วนมากนะโยมนะพูดถึงส่วนมากแต่ถ้าส่วนไหนท่านประพฤติปฏิบัติดีแล้วก็อนุโมทนาด้วยแต่ส่วนมาก เราท่านทั้งหลายก็ เข้าใจอยู่ดอกว่าเป็นการดำรงชีวิตเป็นการดำรงชีพเพื่อการหาอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราท่านทั้งหลายจะลืมลืมอะไรโยมลืมดวงจิตดวงวิญญาณของเราลืมหาบุญหากุศลคู่ดวงจิตคู่ดวงวิญญาณลืมทำบุญทำกุศลเพื่อจะสะสมเป็นเสบียงบุญหนุนนำ เป็นเพื่อนคู่มิตร คู่จิตของเราเนี่ยไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าคือว่าเรื่องบุญนะโยมเรื่องบุญเรื่องบาปเราไปไหนมันก็ไปกับเราโยมแต่เราท่านทั้งหลายบางคนนะโยมนะบางคนส่วนมากไปหลงไปลืมลืมแค่ว่าไปทำเลี้ยงแต่เฉพาะธาตุสี่ขันธ์ห้าคือเลี้ยงร่างกายของเราแต่ส่วนมากจนลืมมาทำบุญทำกุศลหาเพื่อนคู่จิตคู่วิญญาณของเราเพื่อจะเดินทางไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า เบื้องหน้าหลังจากเราละโลกนี้ไปแล้วนะเห็นไหมโยมนะฉะนั้นโยมทั้งหลายมาวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะอีกหลายๆคนหลายๆท่านบางคนก็เข้าใจดอกว่าวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็เนื่องด้วยภารกิจการงานเนื่องด้วยการทำอยู่ทำมาหากินอยู่ใน การใช้ชีวิตของเราเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้แต่ว่าถ้าเราท่าน ทั้งหลายมีเวลามีโอกาสนะก็มาทำบุญทำกุศลนะหาเพื่อนคู่ จิตคู่กายคู่ดวงจิตดวงวิญญาณของเราเป็นเพื่อนเดินทางไปในเบื้องหน้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือโยมนะ คนเรา เมื่อเกิดมาแล้ว โดยเฉพาะเรานับถือศาสนาพุทธนิยมนะมีวันพระ มีวันศีลวันทานเขามีบุญมีทานก็ช่วยกันแต่โยมสะสมเอาเสบียงบุญไว้นะสะสมเอาตรงนี้แหละโยมที่จะไปไปกับเรานอกนั้นไม่มีใครไปกับเราดอกโยม นะไม่มีใครไปดอกก็อยู่กันด้วยได้แค่โลกนี้แหละนะ แล้วฝากอีกเรื่องหนึ่งโยมนะ ฝากอีกเรื่องหนึ่ง แม่ เลี้ยงเรามาตั้งแต่น้อยๆโยมนะ ตากต่ำลำบากจนขนาดไหนโยมลองคิดดูให้ดีนะ ลำบากจนขนาดถึงว่า แม่กับพ่ออันนี้เอาพ่อมารวมด้วย อาจจะเป็นคนเฉพาะอยู่ในบ้านโยม โยมคิดดูดีนะอาจจะเป็นคนของลูกเนี่ยเฉพาะพ่อกับแม่อยู่ในบ้าน แต่เมื่อพ่อกับแม่ออกไปทำงานไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย พ่อกับแม่อาจไม่ได้เป็นคนก็ได้โยม พ่อกับแม่อาจไม่ได้เป็นคนก็ได้โยม ทำไมอาจารย์ถึงว่าอย่างนั้น ไปทำงานปุ๊บ เจ้านายพอใจเขาก็ไม่ได้ว่าพ่อว่าแม่เรา ถ้าเจ้านายไม่พอใจปุ๊บ พ่อแม่เราลงจากบ้านเป็นคนไปถึงที่ทำงานพ่อแม่เราจะกลายเป็นอย่างอื่นทันทีโยม เห็นไหมเจ้านายคนที่มันด่าพ่อด่าแม่หรือด่าคนงานเรานะโยมเขาด่ากันแบบไหนโยมนั่นแหละโยมคิดดูให้ดีว่าพ่อแม่ยอมเป็นถึงขนาดนั้นเพื่อจะเลี้ยงดูเรามาได้โยมนะเอาธรรมะห้านาทีสิบนาทีนะโยมเนาะอันนี้พระอาจารย์ก็ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะก่อนมีด้วยภารกิจการงานญาติโยมก็จะได้ไปประกอบสัมมาอาชีพนั่นแหละโยมฝากไว้ในท้ายที่สุดนะโยมเด้อนะระลึกนึกถึงบุญคุณพ่อแม่มีเวลามีโอกาสก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับขันไปแล้วส่วนคนไหนพ่อแม่ยังอยู่ก็เออปนปนปฏิบัติอ่าปนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติดีๆต่อท่านนะโยมเด้อและเอาละโยมท้ายที่สุดในการแสดงพระธรรมเทศนานี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพรเอวังก็มีด้วยประการฉนี้และก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่ชมไลฟ์สดแล้วก็ชมย้อนหลังนะโยมเด้อขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดแล้วก็ที่ศาลาวัดของเราแห่งนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ